สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง Deva's Natural นะครับ ผมลืมแนะนำตัวผมเศรษฐวัฒน์พรหมสิทธิ์ครับ วันนี้เรามีโครงการดีๆ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ ก็คือโครงการ Deva's Synergy นะครับ เปลี่ยนพลังเกมให้เป็นพลังงานนะครับ เหตุผลที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เพราะเราคำนึงถึงลูกค้า ที่รักทุกท่านนะครับ ก็คือว่าเราเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านคงจะมีการ์ดจอเก่าอยู่แล้วนะครับ หรือใช้การ์ดจออยู่แล้วแหละ และทีเนี้ยต้องการที่จะอัปเกรดการ์ดจอ หรือว่าเปลี่ยนการ์ดจอใหม่ให้เหมาะสมกับการทำงานมากยิ่งขึ้น แต่ว่าครั้นจะทิ้งการ์ดจอเก่าไปก็ใช่เรื่องใช่ไหมครับ เรามาเปลี่ยนการ์ดจอให้เป็นส่วนลดดีกว่านะครับ เราก็เลยจัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมานะครับ Deva's Synergy นะครับ ก็คือท่านสามารถที่จะนำการ์ดจอเก่านะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกรูปแบบไม่ว่าเป็นการ์ดเกมหรือการ์ด Quadro นะครับที่ซื้อมาจากที่อื่นก็ตามนะครับ ตามเงื่อนไขพิเศษพิเศษนะครับ ติดตามได้ทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอเก่าของคุณนั้นมีมูลค่ามากสุดถึง 30,000 บาทนะครับ ที่จะได้ส่วนลดจากของเรานะครับ ที่จะเปลี่ยนมาเป็น Nvidia Quadro นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับที่ www.thai3dshop.com นะครับ หรือสามารถที่จะโทรเข้ามาที่บริษัทเราก็ได้นะครับ Deva's Natural นะครับ แล้วก็นอกจากโปรโมชั่นนี้แล้วเรายังมีโปรโมชั่นอื่นๆ ตามมาอีกเรื่อยๆ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้มีระยะเวลานะครับ จากวันนี้นะครับถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ ยังไงรีบติดต่อเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับ